วันนี้พบกับ ปิกาจูจิตชมัด จะไปเลยครับอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า มึงมานี่แหละรถท้าทายน้ำผีอยู่ ไม่เอากูกลัว ใช่ ไปคนเดียวเถอะโอเคไปกัน ไม่มีเสียงอะไรไหม ไม่มีนะ ไปกันเถอะ เอาไฟส่องหน้ากูทำไมกูแสบตา โอ้ยเอาไฟมาส่องหน้ากูได้แล้ว มือถือกู ไปต่อเถอะ ไอ้คิดเหมือนฉันไม่มีหนึ่งฉันก็คิดเหมือนนายนะปีศาจ เฮ้ย มึงไม่กอดเพื่อนเลยนะใส่กิ้งแกฉี่ ไอ้เหี้ย อู้ก็ฟรี อู้กับเดือด เรียกเจ้ากองฟรีด้วยไหนวะ โอ้พระเจ้า เฮ้ย มันก็ตายแล้ว เขาจ้างเราละ ถ้าพูดขับไกลแล้วเขาจ้างเราละ